ฟรีเรนส่งวิญญาณ ความสำเร็จในการโค่นราชาปีศาจและการผจญภัย 10 ปีของ 4 คน ผู้กล้า นักรบฮินเมล มนุษย์ ไอเซน คนแคระ ทัพนักบวช ไฮเทอร์ มนุษย์ ทัพผู้วิเศษใช้เวทมนต์ ฟรีเรน ภูติจิเวน ทั้ง 4 คนกลับสู่เมืองหลวงได้อย่างสวัสดิภาพ งานปาร์ตีอำลาเริ่มต้นแยกทางก้าวเดินกันไปอีกครั้ง ก่อนวันอำลา ทุกคนเฝ้ามองดูความสวยงามของท้องฟ้าที่มีฝนดาวตกเป็นจำนวนมากของฝนดาวตกครึ่งศตวรรษ ซึ่ง 50 ปีจะมีปรากฏการณ์เช่นนี้หนึ่งครั้ง ในเวลานั้น ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวสว่างไสวจนแทบจะมองไม่เห็นดวงดาวในเมืองปราสาท ฟรีเรนยื่นข้อเสนอให้แก่เหล่าสมาชิก ฉันรู้จักที่สามารถมองเห็นได้สวยกว่านี้อีก อีก 50 ปี จะพาไปดู ฮินเมลรู้สึกว่าการรับรู้เวลาของภูติจิ๋วยาวนานกว่ามนุษย์มากกว่า 10 เท่า แต่ก็ไม่ได้แก้ไขข้อเสนอนั้น สัญญากับฟรีเรนที่จะมาพบกันอีกหลังจากนี้ 50 ปี ฟรีเรนกลับมาที่เมืองหลวง ตามสัญญาที่ให้ไว้กับพวกฮินเมล สิ่งที่คอยเธออยู่นั้นคือฮินเมลที่เป็นชายชราอ่อนแอ คนที่แก่ชราลงไปคือไอเซน ไฮเธอ มีแต่ฟรีเรนเท่านั้นที่ยังเหมือนเดิม ฟรีเรนตกใจกับความเปลี่ยนแปลงของพวกเขา และพาพวกเขาไปยังที่มองเห็นฝนดาวตกครึ่งศตวรรษที่เคยให้คำสัญญาไว้เมื่อ 50 ปีก่อนได้สำเร็จ และการผจญภัยเล็กๆ ไปยังที่มองเห็นฝนดาวตกครั้งนี้ เป็นการผจญภัยครั้งสุดท้ายของเหล่าผู้กล้าทั้งหมด รู้สึกโล่งใจที่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับฟรีเรนสำเร็จหรือไม่ หลังจากนั้นฮินเมลก็ถึงจุดจบของชีวิต ความตายของฮินเมลเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เป็นครั้งแรกที่ฟรีเรนรู้สึกเสียใจ ทั้งๆที่รู้ว่าชีวิตมนุษย์นั้นแสนสั้น จุดแล้วทำไมไม่คิดจะรู้จักมันให้มากกว่านี้ล่ะ จนถึงตอนนี้ฟรีเรนคิดว่าการรู้จักมนุษย์เป็นการเสียเวลา ก็เพราะว่ายังไงก็ต้องตายก่อนตัวเองอยู่ดี หลังจากนั้นฟรีเรนสะสมเวทมนต์เป็นงานอดิเรก และออกเดินทางเพื่อรู้จักมนุษย์อีกครั้ง ซึ่งเกิดจากการจากไปของฮินเมล นับเป็นเวลาแสนสั้นสำหรับฟรีเรน แต่ย้อนรอยการผจญภัยของมนุษย์ในช่วงเวลา 10 ปีที่ไม่อาจทดแทนได้